เปิดกล่องพัสดุอันนี้เลยค่ะทุกคนตัวฟ้าเองไม่ได้เป็นคนสั่งมานะคะคือทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะเอาล่ะมาเปิดดูสิว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ถ้าเรา ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาเปิดกล่องพัสดุอันนี้เลยค่ะทุกคนกล่องนี้นะคะตัวฟ้าเองไม่ได้เป็นคนสั่งมานะคะคือทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะคือแบรนด์ In Beauty นั่นเองนะคะขอออกตัวกันเลยว่าแบรนด์ In Beauty เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่น่ารักมากๆเลยนะคะโดยส่วนตัวแล้วเราเป็นลูกค้าเขามานานมากๆเลยนะคะชอบซื้อในส่วนของเมคอัพมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรองพื้นซองที่เขียนคิ้วและลิปสติกนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเขายังมีลายของสกินแคร์ด้วยนะคะบำรุงแบบหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะทางนี้ทั้งนั้นทางแบรนด์เขาได้ส่งกล่องนี้มาให้ด้วยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะฟ้าก็เลยอยากจะมาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ In Beauty มากๆเลยนะคะที่ส่งกล่องน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้นะคะขอบคุณค่ะ ก็เปิดดูดีกว่าจ้า ทาดมทาดา นี่เลยค่ะทุกคนโห เอาจริงป้าสีกล่องน่ารักมากเปิดมาปุ๊บนี่ทางแบรนด์มีคำว่าแบรนด์ In Beauty ด้วยนะคะซึ่งอันนี้นะคะเขาเขียนการ์ดมาให้เราด้วยนะคะว่า Happy New Year นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ Happy New Year เช่นกันจ้าอันนี้นะคะก็ดีใจมีคนส่งมา Happy New Year เราเนาะเอาล่ะเรามาดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างเท่าที่ฟ้าดูด้วยตาเปล่านะคะก็จะเป็นในส่วนของสกินแคร์ซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งบางอย่างก็เคยใช้แล้วบางอย่างก็คือไม่เคยใช้เลยนะคะอย่างเช่นอันนี้ฟ้าเคยใช้แล้วทุกคนซึ่งใช้ดีมากๆเลยนะนี่เลย เคยใช้ด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็เคยใช้ค่ะทุกคนนี่เลยนี่เลยทาตูดขาวนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะมาแนะนำนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะอันที่เราไม่เคยใช้นะคะอันที่เราเคยใช้ก็นี่สองอันนี้นะ อันที่เราไม่เคยใช้อันแรกเลยก็คืออันนี้เลยนะคะเป็น In Beauty with C Aloe Shooting Gel นะคะเจ้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเป็นวิตามินซีที่เข้มข้นด้วยนะคะเป็นเจลเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้ค่ะช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยเนาะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปลองใช้ดูนะคะส่วนอันนี้ก็ไม่เคยใช้นะคะเป็น In Beauty Gluta Collagen Plus C Serum Gel เนาะ ไม่เคยใช้เหมือนกันเจ้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของอะไร เจ้าตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสด้วยเนาะทำให้ผิวแบบดูสีผิวแบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะเอ้ยอันนี้แปลกหูแปลกตามากๆเลยเลยทุกคนอันนี้เป็น In Beauty Perfume Bath Scrub เหรอเอาไงว่าอันนี้นะคะเป็นแบบสครับที่มีส่วนผสมของน้ำหอม เพราะว่าเป็นแบบน้ำหอมแล้วก็เป็นสครับฟ้าว่าเจ้าตัวเนี้ยน่าจะแบบหอมต้องลองดูต้องลองดู ส่วนอันนี้ค่ะทุกคนเป็น In Beauty Scar Serum นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของลดจุดด่างดำปะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ทำให้แบบลดรอยดำรอยแดงจากสิว จุดด่างดำจากสิวสีผิวไม่สม่ำเสมอสามารถใช้ได้นะคะ ต้องลองใช้จริงๆเจ้าตัวนี้เนาะมาที่อย่างต่อไปนะคะก็เป็น In Beauty Extra White Serum with Foam ซึ่งอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าของแบรนด์ In Beauty เนาะ น่าลองใช้มากๆเลยนะคะ ทุกอย่างที่เขาได้ให้เรามานะทุกคนมาที่อย่างสุดท้ายกันมาดีกว่า ซึ่งน่ารักมาก อันนี้ค่ะทุกคนทางแบรนด์เขาให้ของขวัญน่ารักมาก นี่เลยน่ารักมากเป็นที่คาดผมหู หูหูน่ารักก็ทุกคนสีชมพูแบบมุงมิงฟุ้งฟิงมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสกินแคร์ที่ฟ้าไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะไปทำคลิปแยกเนาะว่าแต่ละตัวเป็นอะไรยังไง แล้วก็ดีอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกเป็นคลิปๆแล้วกันนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าแบบเป็นอะไรยังไงเนาะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ Beauty ด้วยนะคะ ที่ส่งของแบบดีมากๆมาให้ฟ้านะคะ แล้วก็ Happy New Year ทางแบรนด์ In Beauty อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วค่อยทำคลิปแยกแล้วกันเนาะว่าแต่ละตัวเป็นอะไรยังไงก็ไปละทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนใจภาพวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ.